แม่กำลังเก็บผักนะครับ
โอ้
เอาถอนต่างหากเลยบ่
เออ
อ๋อ
เราบ่ได้ปลูก
เราไผเป็นคนหว่าน <laughs> เจ้าของหว่านที มาเด้อมากินผักไร้สารครับ เบิ่งเด้อ
เขาบ่อึดดอก ของข่อยงามกว่าของเจ้าเขาบ่ว่าบ่
จักแล้วเนาะ
เออ
เอาโชว์เพิ่นเบิ่งแหน่เอาต้นเอาต้นงามๆเพิ่นเบิ่งแหน่ อ่าอ่านี่ โอ้ย ผักอย่างงามนะครับพี่น้อง
น้องคลิปนี้ก็มา
อืม นี่คืออาหารที่ทานวันนี้ครับ เก็บผักเพื่อมากินกับส้มตำโดยเฉพาะเลยครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันครับ กินข้าวก็ตำบักหุ่ง กินตำทุกวันครับไม่ตำแตงก็ตำมะละกอครับ <laughs> อยากบอกว่าผักกาดอ่อนสดๆกินกับส้มตำแซ่บหลายครับ